ฟังอีกมุมของพี่ญาคนรุมหลังมีคลิปเจ้าของแผงปลาออกมาอธิบายว่าความจริงไม่ได้เป็นแบบที่เห็น
มันเป็นคลิปตัดต่อ แต่ว่าที่พี่ยาพูดว่ามึงขายสิบบาทไปตอนนั้นมันตอนเย็นผมขายใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมมึงขายไปเลยสิบบาทส่วนต่างมึงเมื่อไหร่ก็ไปเอาในโกดังกับกู
ขณะที่เพจรถคนลุมก็ยังแฉช้ำออกมาเล่าเรื่องราวเป็นฉากเป็นฉากบอกนักบุญทุนแม่ค้าด้านพี่ยาก็ no สน no care ทุกวันนี้คนมาเที่ยวตลาดเยอะกว่าเดิมซะอีกพี่ยาขอโฟกัสและให้ค่าแค่คนที่อยู่กับพี่ยาเท่านั้นอันไหนเป็นความสุขก็จะทำต่อไปและไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ยาเนาะพี่ยาน่ะไม่ทำให้ใครผิดหวังหรอกโดยเฉพาะ เอฟ ซี พี่ยาพี่ยารักมาก
ส่วนแม่ค้าคนไหนที่ออกไปแล้วให้ร้ายพี่ยาหากไม่เป็นความจริงชีวิตเขาก็จะแย่ลงเอง
และอะไรพี่ยาจะบอกให้คนไหนที่ออกไปแล้วอ่ะยิ่งว่าพี่ยาชีวิตยิ่งแย่นะเออ
ด้านพี่ยาขอเดินหน้าทำความดีต่อไปแบ่งปันและมีน้ำใจกับคนรอบข้างยึดคติว่าเกิดมาเพื่อคนอื่นไม่ได้เกิดมาเพื่อตนเองเธอจึงเลือกที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบข้างเรียกได้ว่ามีความสุขจากการให้อย่างแท้จริง
ถ้าอะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยเพราะว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อคนอื่นแต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวเอง
เส้นทางชีวิตของพี่ยากว่าจะมาเป็นเจ้าของโกดังสามสิบล้านเธอก็เคยหาเช้ากินค่ำมาก่อนพี่ยาจึงเข้าใจหัวอกคนทำมาหากินเป็นอย่างดีอย่างลุงคนนี้แม้ตาจะมองไม่เห็นแต่ตั้งใจนั่งรถไฟมาหาพี่ยาถึงตลาดเพื่อจะขอสูตรน้ำพริกทำเอาพี่ยารีบจัดให้ทันทีรวบรวมเงินบริจาคจากชาวตลาดกว่า หนึ่งหมื่น บาทเหมาน้ำพริกและลำไยของพี่ยาให้ลุงไปขายพร้อมทั้งให้เงินค่ารถกลับบ้านติดตัวไปอีก หนึ่งพัน บาทใจบุญมากเลย
หนึ่งหมื่นนะ ให้ค่ารถลุงไปพันหนึ่งที่เหลือซื้อของให้ลุงไปขายให้หมด
เท่านั้นไม่พอพี่ยาก็ยังลงแรงลงใจเปิดกล่องรับบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยทั้งพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาเดินเที่ยวตลาดของพี่ยาแถมพอมีเคสเร่งด่วนเข้ามาอย่างน้องตาบอดคนนี้พี่ยาก็ขอเอาเงินจากกล่องบริจาคสักเล็กน้อยแบ่งไปช่วยน้องทำทุนพร้อมซื้อน้ำพริกให้ไปขายเลี้ยงชีพต่อยอดอีกด้วยสร้างความตื้นตันใจทั้งผู้ให้และผู้รับเลยจริงๆ
เป็นเคสเร่งด่วนนะพี่ยาก็คืออยากช่วยเขาแล้วก็ตามไปซื้อน้ำพริกเขาด้วยนะขอบคุณมากลูกครับเป็นคนขยัน
โดยน้ำพริกของพี่ยาก็สร้างอาชีพให้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนและเตรียมจะออกสูตรใหม่อีกนับสิบใครที่ขอสูตรพี่ยาก็ยินดีบอกใครมาตัวเปล่าไม่มีเงินอยากทำมาค้าขายเธอก็ขนน้ำพริกให้ไปตั้งตัวแบบไม่มีห่วงเลยแหละซึ่งพี่ยาก็บอกเลยว่าคนเราสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพยิ่งบนโซเชียลแล้วด้วยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเลยดีกว่าเพราะถ้าปลอมวันหนึ่งคนเขาดูออกอย่างพี่ยาสิ่งที่ทำอยู่ก็มีแต่คนรักคนชื่นชม
อย่าไปสร้างภาพในในโลกโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปสร้างภาพนะถ้าคุณอยากดังนะมียังไงก็เป็น ไปอย่างนั้นเลย
พี่ยาอยากทำให้สังคมรอบข้างอยู่กันด้วยความรัก มีความสุข ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อย่างคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกับโกดังของพี่ยา เธอก็ให้เอาของมาขายแบบฟรีๆไปเลย สิ่งที่พี่ยาทำไม่ได้คาดหวังว่าผู้คนจะต้องมาอวยยศในความดีงามของเธอ เพียงแค่อยากสร้างผลบุญให้กับตัวเอง และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็เป็นผลพลอยได้ ได้เห็นอีกมุมของพี่ยาแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ พี่ยาก็มีคนรักและคอยสนับสนุนมากมายเช่นกัน เชื่อว่าพี่ยาจะต้องผ่านอุปสรรคไปได้ และยังรอให้แต่ละฝั่งออกมาชี้แจงความจริงในด้านของตนเองอยู่ค่ะ